เราจะระวังตัวยังไงคะ ไม่ให้เกิดการปรามาส ให้รักษาตัวเองไว้ไม่ให้เกิดอารมณ์ปรามาสอะคะ
ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ใครท่านบอก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคือใคร ใช่ไหม ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ท่านบอก การ แผ่เมตตาการโมทนาบุญเนี่ยเป็นตัวลดตรงนี้ ลดการถือตัวถือตนเนี่ย มันจะลดมันจะลดไป มันไม่ใช่ลดง่ายๆหรอก แต่ลดไปเรื่อยๆ
ถ้าเราเผลอไปปรามาสคนที่ข้างในเขาเป็นอรหันต์แล้ว เขาเป็นโพธิญาณ เขาเป็นคนที่มีกำลังเนี่ย เราจะระวังตัวยังไงคะ ไม่ให้เกิดการปรามาส ให้รักษาตัวเองไว้ไม่ให้เกิดอารมณ์ปรามาสอะค่ะ
หลวง
โดยที่อารมณ์มันพาไปเองค่ะหลวงตา
หลวงพ่อท่านสอนมาตั้งนานนะ ท่านบอก บทแผ่เมตตาเนี่ย บทโมทนาเนี่ย เป็นตัวลดตรงเนี้ย แต่ว่า ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ใครท่านบอก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาคือใคร ใช่ไหม ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ท่านบอก การ แผ่เมตตาการโมทนาบุญเนี่ย เป็นตัวลดตรงนี้ ลดการถือตัวถือตนเนี่ย มันจะลดมันจะลดไป มันไม่ใช่ลดง่ายๆหรอก แต่ลดไปเรื่อยๆ ใช้พรหมวิหาร ตามฉายาของท่านนะ คนมีเมตตานะบ่อยๆ มันก็มีกรุณามุทิตาอุเบกขาไป มันไปเป็น เป็นเรื่อยๆนะหมอ มันเป็นลูกโซ่กันนะ มันไปเยอะเลยท่านบอก แม้แต่พุทธังชีวิตตังที่เรากราบทุกวันเนี่ย มันก็เป็นเป็นลูกโซ่กันทั้งหมดนะนะ ไปถึงไตรสรณคมทั้งหมดนะ จิตคนที่เข้าถึงไตรสรณคมเนี่ย มองไปเนี่ย ความรู้สึกจะไม่เหมือนคนธรรมดานะฮะ ท่านบอก เห็นพระจิตมันจะไปที่พระ เห็นรูปพระก็จิตจะไปที่รูปพระ เห็นคนทำความดี มันก็จะเกิดปิติ เห็นคนที่ทำไม่ดี มันก็เฉยๆนะ บางครั้งมันยังคิด สงสารนะ เพราะว่า เขาจะต้องเวียนว่ายตายเกิด ไปในทางที่เป็นทุกข์ จิตมันจะไปเองนะ เนี่ย มันจะพัฒนาไปเอง จิตมันจะสบายสบายจิตมันจะเบาๆท่านบอก นั่นคือจิตที่เป็นพรหม จิตสบายจิตเป็นพรหมมันไม่รำคาญ มันไม่ดิ้นมันไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นานท่านบอกแป๊บแป๊บ มันก็เบนได้ นั่นน่ะจิตที่ควร ควรนะ มีกำลัง จะเกิดหรือไม่เกิด ก็ได้ท่านบอก มันปิดอบายภูมิท่านบอกมันปิดอบายภูมิ มันปิดโดยสิ้นเชิงนะ
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ